เก่าแน่นอนกินได้จ้ะ
เป็นจั่งใดคือว่าห่วง
คนปัด คนในนี่โจก็เคยเห็นด้วยว่าคนในแต่ละก็ยามูจะเป้ามูจะตาครับบ่ได้ชน
<laughs> ตอบโต้บ่เป็น
เนาะตอบโต้บ่เป็นถ้ามันเว้าตะกี้มัน10
อืม
กว่าปีมันปากบ่ได้แต่ลูกคือแม่เว้าเลย้
โอ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนคือสมุงสบอเนาะมื้อนี้สาวบุญหลายก็มาหาแม่จรคือเก่าคือเดิมเนาะ ก็มื้อนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะฝนตกแล้วทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าทางเรือนทางซานแม่จรนี่เป็นจั่งใดเนาะเพราะว่า ซาแต่เก่านี่คันว่าฝนตกนี่เพิ่นว่าอยู่ยากว่าซั่น บ่อนเถียงนาแม่ก็รั่วเรือนเถียงเพิ่นก็รั่วว่าซั่น คันว่าฝนตกแล้วเลากินบ่ได้นอนบ่หลับมันรั่ว นี่ก็มากับสาวหวางมื้อนี้ก็ ทางตะลุ่มตะล่างของเพิ่นก็บ่ถ้าช่วงยามนาจีหอยนี่คักขนาดดำนาขึ้นมานี่
มีบัดนี้ติ
โธ่ สบายดีสาวจรสว่าง
สบายดี สบายดี สบายดีได้บ่ได้เห็นหยังนั่งเย็นเนาะ
เลย
สบายแล้วบัดนี้ จ้าแต่ว่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ว่าสิว่า
นั่นนี่ว่าอีตาหนึ่ง
วันสายเลย
เลย
อืม โอ้ยก็ว่าดีอยู่ปีนี้เนาะตั้งแต่เดือน6เดือน7ออกมาก็ยัง
เลย
ไผนอนคือมุ้งแยะอยู่นี่
เก่า
คอยอีแม่
อีแม่นอนนี่
เชื่อก็ โดยเชื่อก็ค่อย
ว่านอนบ่นี่บ่แม่นบ่
ที่นอนหันพุทธะแล้วพุกไปนอนจะพุทธ
อืม
มุ้งนี่น่ะตั้งเทื่อกัน เจ้าบ่
โดย
คิดว่าไปนอนข้าง บนฟ้านั่นนะ
ที่น่ะเปียกเปิดเดือมีหัวมันอยู่ตอนกับพระเด้
อืม นั่นแหละยามนี้ไปช่วงหน้าฝนเนาะ
โดย แล้วมันตกอยู่แล้ว
แม่น ทำไมก็ใช่ดำให้ดำหน้าได้นี่เนาะกาก็ยาวไว้จ้ะ
โดยก็
ยาวโลกาแม่จร
ยาแล้วอีแม่ว่าชิดหน้าก็ดำ
อ่า
ทุก แฮงไวเข้าบัดนี้
นะกระดำ
เลย
ท่านนี่ได้ดำหน้าก่อนทางบ้านโคกเนาะบ้านโคกยังบ่มีไผที่ได้ดำเนี่ย
ทิศหน้าดำ มันคู่ก็น่าจะมีคือกันอาทิตย์หน้า
แต่หาบ่ฮู้เนาะ
ว่าสิให้เลาเมื่อดำนาซอยบัดเลาแฮ่งดำก่อนบัดนี้โอ้
พอดีแล้วดำแล้วไฟเมื่อซอยเนาะ
เลย
จ้างเนาะวันละ10,000ไปอยู่บ่
ไปอยู่
เออ
สิพันก็ไปบ่เอื้อย
เลย
โอ้ กาแฟมื้อละจอกก็ไปเนาะ
น้อยกลัวอยู่ดอกเนาะ
เลย
กินที่บ่จากกาแฟกะ
กินอยู่
เออ กาแฟอันที่เขาขายซอง3,000น่ะเนาะ
เออ
ที่บ้านก็3,000ติ
โดย
เออ บ้านข่อยก็3,000คือกันคิดว่าบ้านเจ้าสิถูกนะ
บ้านเฮาก็3,000คือกัน
คือกันแหล้วเนาะเอามาจากตลาดอันเดียวกัน อืม
มันบางหันมันสองซอง5,000ได้อยู่บางหันบ่ได้เนาะ
มีหลายคนบ่มาหาแม่จรมื้อนี้
มีแต่บ่าวสุขิตกับบ่าวน่ะมาสองคนเพิ่น
บ่สุขสิทธิ์
กับบ่าวนะ
เบาตัวบี้บ่
โดย
อืม
เพิ่นเอาอันนั้นพัดลมมาให้น้องแดงว่าซั่นทางตู้
โดย
เวียงกับตู้บอยก็เอาพัดลมมาให้อีก
โดย
น้องแดงจนปากบ่เป็นเลยแล้วอึ้ง
ซ้ำเสียนน้องแดงล่ะ
เออดีใจบ่ดีใจบ่แล้วก็นั่งเซเวอยู่
ดีใจอยู่
แล้วอึ้ง
เราอึ้งเลยน้องแดง
เออ
บ่เว้าเลยหลับตาหยาบๆอยู่ เพิ่นได้ทั้งที่นอนได้ทั้งแนวอยู่แนวกินหลายอย่างน้องแดงมื้อนี้
โดย
ทางเบาเวียงกับเบาบอยเอาไปให้เพิ่น ป๊าดบัดมื้อก่อนเอามากินหมูกระทะว่าซั่น อยากให้แม่จรมานั่งข้างๆน้องแดงเด้คือสิคักว่ะ เพราะว่าเราขี่รถผ่านไปบัดเห็นเพิ่นพาน้องแดงกินหมูกระทะหั้นน่ะ
โดย
ปกติปีที่ผ่านมานี่ ม่วนซื่นเฮฮาเนาะแม่จรกับน้องแดงนี่
โดย
กินหยังกินนำกัน
เอาก็ ฮอดอยู่เพิ่นได้เพิ่น
อืม
คือแม่ก็ได้เบิ่งคลิปลูกสาวอยู่บ่แบบว่าน้องแดงว่าแต่ละมื้อมีไผมาหาจั่งซี้
ก็ เขาก็เบิ่งอยู่เบิ่งโทรศัพท์ลูกสาวเฮาอยู่แล้ว
อืม
อืม โทรศัพท์เจ้าเองนะบ่มี
บ่มี
บ่ได้คิดอยากไปเล่นนำลูกบ่เจ้าน่ะ
อ่า
ก็ จะไปดูหาข่าวเวียก
คายหยัง
แล้วก็พาก้าวหมู่แล้ว
อืมเอ้าคือแบบว่าช่วงกลางเว็นนี่มันบ่ค่อยมีงัวจั่งซี้ไปบ่ได้บ่เอ่ย
หาทั้ง ขาเลี้ยงแล้วพาไปเอง
อืม
เลี้ยงทั้งข้าวเรียกข้าวเรียกแล้วก่อนแล้วอ่ะ
อืม
คันว่าสิไปนี่ต้องแม่นอ้ายเวียงพาไป
แล้วก็ โดย
คันเอื้อยวางพาไปนี่บ่ไปบ่
ไปแล้ว
ไปแล้วยันบ่ยันผ่านตกรถตกรางเนาะ
โดย จะพาเลิกตกราง
อ่า
เอื้อยวางขับรถบ่เก่งเนาะ
อันในเวียงเพิ่นว่าเป็นผู้ชายได้ขาเพิ่นยาวแน่เนาะ
โดย โดย
ช่วงนี้มันก็หน้าฝน
เบรกจึกรถบ่
เออ ว่ายก็พาไปพาลงคลองกันแล้ว
บัดสิได้สบายไปขี่รถนำสว่างเนาะ
เออ
โดย
โอ้ยเจ็บก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเลยสบายเด้
แกยินเพิ่นว่าข้าเวียกก่อนว่ามันนี่เพิ่นข้าวัดก้าให้เวียกค่ะ
อืม
ไอ้เวียงนะ
โดย
พูดแล้วบ่ข่าวลูกชายน่ะ
โอ้ย
ฮู้แล้วเขามาบอกเช้า
ไผมาบอกน่ะ
อ้าว
เป็นที่นี่
โอ้สมจิตมาบอก
เลย
ตู้ซิดเนาะพี่น้องเพิ่นว่าจุ่มสมจิต
แต่เพิ่นก็คิดฮอดแฟนเก่าเพิ่นเนาะ บ้านลุง ยังพอจิตเนาะ พ่อน้องแดงนี่
แม่นบ่จ้ะ
เลย
เพิ่นก็ลงเอิ้น
เออพอจิตบ่
เลย
เพิ่นก็ลงเอิ้นน่ะสมจิตเด้เนาะ
เออ อย่าว่าเราฟังบ่คักตู้ชิด
เลย
บ่แม่นจิตไอ้ เออเพิ่นมาบอกแล้วเนาะดีใจบ่ลูกชายสิออกมาเลย
เลย ดีใจอยู่
เออจังได๋เพิ่นก็มาลิ้นนำแม่เด้
ฟ้อนท่าเพิ่นเด้อเห็นหน้าเพิ่นบัดนี้
เลย
อืม
ดีใจเด้
มาเห็น เพิ่นมาทางนี้ก็ห่วยเล่นโหลดกดแล้วดีใจบ่ อืม บ้านเพิ่นก็บ่ได้ไกลเนาะไปทางนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นเข้าไปประมาณ4 ลัก 5 ลักก็ฮอดบ้านเพิ่นเพราะว่ามันฮอดนี่เด้ครึ่งทางเลย บ้านบ่าวเท่นี่เด้บ่ไกล
โอ้ ใกล้ได้
ตอนที่บ่าวเท่มารับเอาแม่เมื่อ ขึ้นเรือนเพิ่นก็เมื่อทางนี้บ่นี่บ่
โอ้ยยังนี่ละ
ออกนี่เนาะ
เลย
อืม
มานี่มันก็ง่ายมันบ่ได้ค่าหยังเนาะทางบัดว่าเฮาออกจากบ้านบ่าวเทเมื่อบ้านเฮามันบัดยากค่าขี้ตม
แต่จริง
เลย
บ้านของเรานี่แบบติดกับบ้านบ่าวเท่คือนี่แบบนี้แต่ว่ามันคาน้ำห้วยน้ำร่องน่ะ
เลย
แต่จริงอะถ้าว่าหน้าแล้งน่ะไปหากันง่ายอยู่บัดนี้บัดต้องได้โค้งออกมาทางใหญ่คือเก่า
เลย
ไกลก็ใกล้ก็คือไกลบัดนี้
นี่มันค่าหวยเนาะควบมาได้
แม่นน้ำลายไปขี้ตม ถ้าไปถ้ารถไผบ่ดีแน่นี่พอดีตายคาขี้ตมอยู่เบิดมื้อ หัวเทียนบอด
กัน กันพักกระโจบพี่ต้องเนาะ
โจมบ่ได้เอื้อยมันโลมมันหนัก มันเลิกได้เพียงขาพี่
ป้าเถอะ
เพราะว่ามันเป็นอ่างต่ำๆนี่รถไถรถหยังก็เที่ยวยามแล้งพอยามนาแบบ มันบ่มีบ่อนระบายน้ำแล้วมันค้างบัดนี้
เด้อ
น้ำไร่นาเพิ่นก็ปล่อยลงหั้น ไปยาก
เก่าเขาไปเห็ดครัวว่าฉันเก่าเขาเห็ดครัว
บ่ถ้าว่ายามนี้นะคันว่าผู้ใดแบบว่ามักง่ายใบ้ง่ายแบบว่ามักใกล้น่ะ เขาก็ลุยไปรถเขาแบบว่ามันดีแบบว่าท่อไฟหยังมันก็สูงเดะ
เด้อ
ก็ลุยไปแบบเร่งไวเอาแล้วก็บางคนเขาก็อัดท่อแล้วก็ยู้เอา
เด้อ
ถ้าว่าแบบว่าเพิ่นเฮ็ดทางบ่อนนั้นแบบมีท่อใหญ่ๆเอาดินถมน่ะ บ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนน่ะได้เที่ยวเบิดปี
เด้อ
แต่ว่าพอตกยามนามานี่ต้องแบบว่าได้โค้งหากันเดะ ต้องโค้งมาทางบ้านแม่จรแล้วก็ ไปบ้านของสาวหลายถ้าว่าสิมาบ้านนี้ก็ต้องโค้งมาหาทางแม่จรตลอด
เด้อ
ยากเว้ย
เด้อ
เบิดน้ำมันหลายขนาด
มันโคกเนี่ยน่ะเคยเข้าไปอยู่บ่จักเทื่อ
เขากับเขาหมู่หลายเถื่อเติบไปเด้
ฮะ
โคกใหญ่นะ
เลย
โอ้ไปกับไผนะ
ไปริมบุญนี่แหละ
โอ้บ่าวเวียงพาไปบ่
เพราะขี่รถถ่ายตัวเองหมู่พวกข่อยตำเบตายอันเด้
โอ้ขี่รถไถตั้งใจไปดินบุญนี่
บุญหยังบุญเดือนสามบ่
เลยไปริมบุญบุญหมกไผ่อันเด้
โอ้บุญบั้งไฟ
เลย
อืม
อื ตอนนั้นนี่แม่จรคือสิแบบว่า YouTube ยังบ่รู้จักเนาะแม่นบ่
โดย
ไปกับไผยังบ่รู้จักเนาะถ้าไปในแม่จรตอนนี้นี่ป๊าดโธ่คนรู้จักหลายได้แม่จรนี่ รู้จักเรียกว่าทั่วประเทศพู้นแหละ
โดย
อื้อหือ
ว่าขี่รถไถไปว่าให้ผัวขับ
น้องแดงก็ไปนำบ่
คอยไป กับพี่แดงก็ไปนำอยู่
อื้อหือ
ตั้งแต่บุญบั้งไฟปีกายไปชื่อนี่นะ
โดย
2 ปีปลายแล้ว2 ปีบ่คือ3 ปีแล้วบ้านเราที่เพิ่นเฮ็ดบุญบั้งไฟเนาะ
โดย
ปีนี้บ้านโนนยางบ่มีบุญบั้งไฟเนาะ
บ่มี
ปีหน้ามีบ่ปีหน้านี่
ปีหน้าต้องมี
อืม
มีอยู่แล้วปีหน้า เราบ่ทิ่มดอก
พอดีแล้วจ้ะปีหน้ามาเลยสิมาอันช่วยจุอยู่เที่ยงนี้แหละ
มากินข้าวเพิ่นแม่จรเตรียมไว้เด้อ
โดย
<laughs>
งัวจักตูเอาตับเด้อ
เออ
โดย
เอาตับเอาแนวแซ่บๆ
ต้อนรับอยู่บ่
โดย หับอยู่
เออ
นี่มากินอยู่เถียงนาจ้ะครับ
อืม
บรรยากาศ ลมเย็นดีห่มม่วงกะลาย
โดย
เออ
ม่วงก็นอนหลับตึงโลดติ
เฮ็ดเตียงไว้หลายเลย
เออ
ชื่อเบีย
ปีหน้า
ชื่อเบียร์ไว้ลางหนึ่ง
อะไร
โอ้เบียร์ลังหนึ่งซ้ำสิกินเจ้า
อืม อ่านแม่ใหญ่แล้วผัวเฮ้ออยู่ตารางสบายดีเด้อแม่ไม่เฒ่า
เอาปีหน้าเนาะมีบุญบั้งไฟมาหาแม่จรนี่
โดย
มีเตียงนี่กินแม่จรว่าสิเตรียมเบียร์ไว้ลังหนึ่งว่าซั่น
เต้นอยู่กันเทนาเมาเด็กกะติ
ตับงัวว่าซั่นป๊าดโธ่
โดย
อืม
มาแล้ว
อืม จะเอาเป๊ปซี่ดอกมา เออ เอออย่าให้ให้อยู่ผัวนี่
<laughs> แต่ว่าสว่างเราหาคนให้อยู่ตอนนี้
โดย
เออหาคนหายอยู่มันบ่มีผู้หายนี่
ไป
มาให้อยู่บ่ให้จะเชื่อ
เออ
ยังบ่มีคนให้ยายสว่างนะ
เออ
เราหาคนมาให้อยู่
ไปเฮ้ยว่าจะมาใช้จะกินเบียร์มาใช่ว่ะ
อืม เออ
เฮ้ยจะกินลายเด้อเมาได้ว่ะ
หาย
กินเบียร์ฟรีก็ให้บ่เอ่ย
โอ้ยแต่พอละหายเนาะ
โอ้เวียนว่า
เออบ่ย้านดอกฉันผัวหายเนี่ยเออเว้าไปเว้ามาก็เออ เจ้าคืออันว่าคือเบิ่งเป็นไตเบิ่งเป็นไตแย่งกว่าเก่าแท้เฒ่าเอ้ยสิกะหวยเขาก็ใจอ่อนแล้ว
โดย โดย
เออ ข่อยก็กินอยู่เบียร์ก็กินก็กินฮอดยังเมาเมาแฮงกินฮอดเจ้าสิเออ เขาก็ให้บ่เป็นได้เลยยากบ่ซัง
แม่นบ่
เออจำไว้ก็เจ้ามีผัวใหม่กับผัวให้เออ
โดย
ข่อยเมาข่อยแฮงคิดฮอดเจ้าเฒ่าเอ้ย
บ่แม่จร
เมาแต่แฮงคิดฮอดแฮงซั่น
แม่จรก็คิดอยากจะมีผัวใหม่อยู่บ่
บ่อยากได้
ตอนนี้ได้เอาแบบถามตรงๆได้แม่จร
เออถ้ามันจงบ่อยากได้
บ่อยากได้
โสดดีๆแหละ
อยากเป็นโสด
โดย
อืม
มันโสดได้สบายเนาะเห็นผู้บ่าวเอิ้นใส่รถมีผัวบัดเอิ้นใส่บ่ได้เด้บัดนี้
โดย โดย บ่
แม่ก็ว่าเอาไปทุกข์ยากแล้วว่ะ
ยังบ่มีแบบ
เอาแบบว่าเอาผัวพาเฮ็ดพาสร้างหั้นนะเอื้อยคิดอยู่บ่ แบบว่าให้มีหัวหน้ามีผู้ชายมีผู้นำพาครอบครัวหั้นนะบางคนนี่ทุกข์แต่ว่าอยากได้ผัวเพราะว่าอยากให้มีผู้พานำพา พาเฮ็ดพาสร้างหั้นน่ะเพราะว่าอย่างเช่นเนาะคือเอื้อยจอนี่มีผู้หญิงตัวคนเดียวบัด สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานบัดมันบัดยากอยู่เนาะเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเงินก็บ่มีหั้นน่ะบางคนบัดคิดว่าอาศัยผัวเดะ
โดย โดย
แต่ก็เป็นความคิดแตกต่างกันเนาะ แต่ว่าเอื้อยจอนี่ยังอยากโสดอยู่ว่าซั่น
โดย
อืม
คันนี่บ่อยากได้
อืม
ยังบ่อยากได้ยังอยากม่วนอยู่เนาะ
แน่เนาะเพิ่นหากก็สิเสียปานนี้เนาะแล้วก็ยังบ่ทันอยากได้
โดย โดย
พุ่นแหละหลายปีพุ่นแหละเนาะ
โดยมันโชดคือหมู่เนี่ยนะเอ้ยเนาะ
แต่ว่า เออ
โสดคือเอื้อยนี่
<laughs> โสดโสดคือเอื้อยว่า
เออเป็นโสดเออ
โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดเห็นบ่เพลงเขาฮ้องนะ
เออ
นี่บอกเขาหลอกเพลงโชดโชดโชดไปนั่งโชดแต่หลอกเพลงน่ะก็โชดได้นะ
อันโสดอา
เออ
โสดอาเสียบันบ่
โดย
เอื้อยเอ้ยจอนเคยฟังบ่ โสดอาเสียบอาน่ะ
เออเคยฟังอยู่เด้เขาเปิดตู้เด้บอกโชดโชดนะ
โอ้นั่นแหละคักบ่บัดนี้โสดๆนะ
อืมคักกันแล้ว
เออ
ได้ยินบ่
ได้ยินบ่
จักแล้วเฮ้ยมาแต่
เอามือเจ้ามาถ่ายคลิปมาได้เขาเปิดตู้เหรอ
มัวแต่ไป มื้อไหน
เออมื้
เอ้าหมื่นเด้
อเจ้ามาถ่ายเขาอยู่งานแม่จอนอยู่งานดอง
โอ
โดย
เขาเปิด้เพลงโสดๆแล้วอะ
แล้วก็เปิดอันว่าให้เจ้าจักเนาะไปเห็นเจ้าโชว์โดดเปิดเพลงโชว์โชว์ให้เต้นนะบ่เจ้าก็
โดย
ไปติ
ใช่แล้ว
เออ
FC ว่าแม่จอนี่เราสิมีเรื่องทุกข์หรือว่าเรื่องเศร้าแต่ว่าแม่จอนี่เราแสดงออกแบบว่าให้มีความสุขตลอด
โดย
แบบแท้จริงเราก็แบบว่าโศกเศร้าอยู่แต่เราแบบว่า เฮ็ดแบบคือแบบมีความสุขนะแม่นบ่แม่จอน
โดย
เฮ็ดบ่หน้าฮุบหน้าเหี่ยวนะแบบร่าเริงตลอด
อืม อืม
เก่งได้แม่จอนี่เนาะ
แบบนี้แหละเพิ่นจังนานเฒ่า
แม่นนานเฒ่าเลยแม่จอเด้
หัวมีหัวตลอดเลยนานเฒ่า
คาดว่าแต่ละมื้อนี่อุกอังเฮ็ดสิ เฒ่าไวหน้าฮุบหน้าเหี่ยวนะ
หน้าหิวคิ้วงอติ
เพราะว่าหนังเฮาสิได้แม่จอลองเฮ็ดเบิ่งดูมันสิฮุบเข้าบาดหน้าเฮา แต่เฮายิ้มตลอดร่าเริงนี่ก็ผิวพรรณมันก็สดใส เฮาบ่เครียด
เออ
โดย
สิเฒ่าบ่เป็นเด้เนาะ
เท่าก็เป็นแน่
คือแม่จอนี่นานเฒ่าแม่จอนี่ร่าเริงตลอด
เลย มันยุ่มขมูเนาะเอ้ย
หึ
แม่น
โอ้ให้มันหนุ่มคุมื้อ
ให้มัน
โดย
โอ
จัก้ปีได้อายุอะจำได้อยู่บ่
โธ่ จื่อได้อยู่บ่อายุเจ้าน่ะ
เอา นุ่มบ่ฮู้ได้
เออแฮงนานเฒ่าตัวนี้คันบ่ <laughs>
โดย
คันบ่ฮู้ตัวอายุแฮงนานเฒ่า
เออ
โดย
<laughs>
ผู้ใดผู้อายุนั่นถ้าไว้น่ะ
แม่น
ถ้าไว้ก็มรณะกลับไว้ แม่นบ่
เป็นยังนั่งนั่งบ่ได้วะนี่
<laughs> เอ้านี่นะเฒ่าปวดแข้งปวดขา ปวดแข้งปวดขา
นั่งบ่ได้เฮิงบ่
นั่งเหยียดแขนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กูว่าบีบบีบแอลดูก็สิเจียดเครื่องนอนที่ห้ามมอนภายนอนนอกเลยมอน
บ่
เออ
ก็มีดู
นั่งเต็งขาแต่มันแบบมันมึนมันชานะ
แม่จรหัวสว่างคนเฒ่าแล้ววะนั่ง
เลย
เออ
กำลังเหยียดแข้งเหยียดขานั่งตรงคือแม่จรบ่ได้คันเพิ่นนั่งตรงแบบนี้นะวะ
นั่ง เออก็นั่งคือเจ้าบ่ได้เด้
ล้มตึงได้สว่างอะ
เลย
คือน้องแดงไปหาน้องแดงนี่เป็นหยังเราบิดกระตูเราล่ะมันมีแฮงเราปวดกระตูบิดอยู่บิด
เออ นั่งไอ้ก็ว่ามึนขาได้หวยคันนั่งถึงในสิลงเถียงบ่ได้พุ่นแล้ว
นอนเดือดเองบ่หรือว่านอนนั่นน่ะ
เพิ่นหากะมานอนเฮือนเพิ่นน่ะมื้อวันศีลน่ะน้องแดงคืนวันศีลน่ะ
เลย
หาก็ได้สองมื้อเนาะสามมื้อแลงนี่ เราว่าเป็นจั่งใดวะนอนเฮือนน่ะ ก็ปกติแหละว่ะก็บ่ได้ย้านแต่ก็นอนหลับฝันดีอะสบายสบายแบบว่ามันบ่ได้แบบมีเสียงแบบคอกแคกคอกแคกให้ระแวงอันนี้มันแบบ
เลย
มันเงียบส่วนหลายก็สิมีแต่เสียงรถเนาะ มันก็โอเค และอีกอย่างเนาะกับเพื่อนน่ะบ่าวเพิ่นก็ ภาคทางใกล้ๆกันเดียวหากันสมมุติว่ามีเรื่องหยังก็ฮ้องก็ได้ยินอยู่เพราะว่าเรือนของน้าบ่าวเพิ่นก็เป็นเรือนไม้เนาะถ้าเรือนดินสิมันก็เวลาเราเอิ้นก็สิบ่ได้ยินเนาะ
เลย
แต่ว่าเรือนไม้นี่มันเอิ้นกันมันก็ได้ยินง่ายเป็นฝากระจาดสิเนาะเอื้อย
เลย
มันก็บ่แตกต่างกับแม่จรอยู่กับเพื่อนของแม่เจ้าเลยเนาะบ่ไกลกันปานใดนี่
เลย
แต่ว่าเวียงได้ยินบ่เวียงว่าสิจ้างคนไปนอนนำน้องแดงว่าซั่น เป็นคืนจักคืนเท่าใดก็คืน20,000บ่คือคืนเท่าใด จ้างแม่จรเด้อไปนอนนำว่ะ คันว่าเวียงจ้างแม่จรก็สิไปอยู่บ่สมมุติบ่าวเวียงเราจ้างอหลีน่ะ เอ้า
บ่ไปได้
คือบ่ไปคืนละ20,000เด้ ตอนเช้ามาก็มา เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้แม่จรเฉพาะแบบว่าตอนแรกนี่แม่จรไปนอนเป็นหมู่ซื่อๆ ซั่นนะ บ่ได้ให้แบบว่าให้ไปปัดเรือนปัดซานเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปนอนเป็นหมู่ซื่อๆ
บ่อยากไปแล้ว
เอ้า เบื่อคักอีหลีบัดนี้ เป็นจั่งใดย้านบ่จั่งว่าบ่อยากไปย้านเขาร้ายบ่หรือว่าจั่งใด
บ่แม่นเบื่อบ่อยากไปติ
บ่อยากไป
อืม
นะได้มาอยู่พี่หลายมื้อแล้วบ่
โดย
อืม
ย้านเขาเว้าให้บ่
โดย
แม่นอยู่ว่าเราเป็นห่วงน้องแดงลูกคือลูกคือเต้าแต่แบบย้านพี่น้องเพิ่นเว้าใส่เนาะ
โดย
เพิ่นสิเว้าแต่ก่อนเขาเว้าเองย่านเขาเว้าใช้ แต่ว่าเขาบ่เว้าเขาก็บ่ให้เฮานี้แล้วคือ
อืม ในใจแม่จรก็อยากไปแต่บัดย้านถูกเว้าใส่เนาะ
โดย
เว้าแล้วก็ เข้าใจหัวอกแม่จร
โจนะเห็นคนตอบโต้คนบ่เป็นอยู่เนาะ
แม่น
เคยตอบโต้คนอยู่บ่ตั้งแต่อันมีเรื่องน่ะเพิ่นเว้าหั้นเว้านี่เลย
บ่
มาหาแม่ก็แม่ไปหาลูกก็ยังดี
เออนั่งอยู่ซื่อติ
นั่งอยู่ชื่อ
แล้วลูกเอ้ย
<laughs> สมมุติว่าเวลาเขามาเว้าให้อย่างเดียวแม่จรบ่เคยตอบโต้กลับ
อืม
บ่
มีแต่รับอย่างเดียว สิผิดหรือถูกก็แม่จรรับเบิด
ก็ เฮาก็บ่เว้าดอกคำอื่นเฮาก็นั่งเฉยอยู่
อืม
แม่จรบ่เครียดบ่จั่งบ่ตอบเลยหรือว่าจั่งใด
บ่
ฮะ
เฮาก็บ่ละหายดอก
คือแม่เว้าแล้วเขาว่าเขาเว้าให้ยอมรับอยู่
แล้วก็ เขา มีที่เขาเว้าใส่เฮาก็เฉยอยู่เฮาก็บ่เถียง
อืม อ๋อคือบ่เถียงโลดเอื้อย
อืม
บ่
เอาไปตายคนละข้างโลดเป็นหยังบ่ ตาต่อตาฟันต่อฟันเป็นหยังเอื้อย
เฮาก็บ่เคยเถียงไผดอกเฮานั่น
อืมแบบว่ายอมรับอย่างเดียว
โดย
โอ้
เฮาว่าอดเฮาหาว่าให้หมู่เว้าก่อนว่า
โอ้แบบ
อืม
ให้หมู่เว้าก่อนเจ้าน่ะเป็นผู้ฟัง
โดย โดย
อืม <laughs>
ดีแล้วจ้ะเนาะ
ดีได้แม่จรเราใจเย็นเนาะเราอดได้ บางคนนี่เพิ่นคุมสติบ่ได้เลยเอ้ย
ที่กับแม่พ่อน้องแม่เอ้ยอยากให้เว้าหมู่
อืม
อืมไม่ใหญ่แล้ว
หมู่เว้าเขาอยากยอมรับเขาเว้าหมู่เขา
ไม่ใหญ่แล้วไผหญ้าตะลานบ่ไผหญ้าแม่นบ่ เธอเฮ็ดไปจ้ะ
ให้ง่ายไปถือเสียงงานแล้ว
อันนี้ ตอนเฮานี่บ่เคยเว้าคนดอกเฮา
มีแต่คนเว้าให้
โดย
โอ้แม่จรเป็นคนดีเนาะ
เฮาก็บ่เคยเว้าอยู่เฮาก็ตื่นไปตื่นไปเฮาก็นั่งอยู่ในเถียงแล้วก็แก๊กนั่นแหละ
อืม
<laughs>
อืม
เที่ยก็ตัดพื้น
อืม
อ๋อแม่จรแปลว่ามีกินก็กินบ่มีแล้วก็อย่าบ่
มีแล้วก็ตาเจ้ามาก็ขุดจี้เอาโคกพู
คุดจี
กุ กุจี
โดย
แล้วก็คันบ่มีก็บ่ไปขอไผอีกหมู่ให้ก็กินบ่ให้แล้วก็อย่าซั่นบ่
โดย
อืม คันว่าหมู่นึกเห็นแบบอีบาปอีตนได้เอาให้ได้เอา
โดยหมู่ให้แล้วก็จ้า
คันสิให้ คันสิให้เราไปขอหมู่แบบเราบ่ไป
โดย
อืมอืมๆ
มีหมู่ให้แล้วก็จ้าแล้วก็ชื่อกิน
อืม
อืมแม่นความเจ้า
อืม กินอิ่มแล้วก็นั่งอยู่บ่
มีก็นั่งอยู่
เออ
เออ
แม่ความ
แนมเจือกแนมหน้าลูกไปแนมไป
หาลูก
แนม
แนมหน้าลูกก็ไปหาชื่อเสียมก็ไป
แห้งให้มีอันแห้งผลักดันบ่นะ
โดย
โอ
อ๋อแบบว่าอยู่เพื่อลูกซั่นซะเนาะ
้
โดย
อื
อืม
ม
เรื่องก็
ต้องอยู่ให้ได้เพื่อลูกตีทองไว้ในใจสิบ่
โดย
อืม
แนมน่ะลูกแล้วไปเอาเสียมเข้าป่า
โดย
อืมไปขุดมันบ่เอ่ย
หาเราเฮ็ดหาฮ้อนและเฮ็ดผึ่งหวาน
อืมมาแกงสู่ลูกสู่เต้ากินบัดนี้อืม
โดย เฮ็ดมันเคยออกเด้เฮ็ดผึ่งหวานนะ
โอ้แซ่บได้เห็ดผึ้งหวานเนาะ อื
คนเขาเอาที่น้อยเวลาอยู่บ้านนอกเขามาขายเขาแถวบ้านโคกเขามาขาย
ม บ่บ้านโคกก็บ่ค่อยมีเลยยาย เฮาก็สิบ่รบกวนแม่จรเพิ่นแหละเนาะให้ทางสาวตากับลุงจันทร์เพิ่นมาโอ้ลมนำแม่จรเพิ่นก็มานำกัน สี่คนมื้อนี้ เพิ่นก็บ่ได้มาหาแม่จร โดนแหละโดยเฉพาะลุงจันทร์เนาะเพิ่นก็ว่าแม่จรอยู่พู้นทางบ้านอีสังแหละเพิ่นว่า
เมืองชนเพิ่นว่า
เมืองชน
เพิ่นว่าเจ้าอยู่เมืองชน
คันเราฮู้ว่าเจ้านี่เรามาหาคุมื้อ
แต่ว่าเมืองชนไม่ใช่อยู่เถียงนาใกล้ๆนี่นะ
โดย
เราว่าเจ้าหลังจากที่พ่อน้องแดงเสียแล้วคิดว่าเจ้าไปอยู่เมืองชนเราอะ
โดย
เราหลบบ่ได้ไปคันเราฮู้เรามาแต่
แม่นแล้วแล้วว่าถึกแล้ว
ฮะ
ว่าถึกแล้ว
ว่าทึก
โดยแล้วเว้าเราไปเบิ่งโซนนำแม่นแล้ว
เออเอ้าหยังตัวเรา
ตัวแล้วแล้ว
เออ
อ๋อ
บอกเราเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
ข้อยไปเมืองชลก็หากลับมาซั่นเด้อ
โดย
ก็เคยไปอยู่บ่เดี๋ยวบางซุน
รู้จักว่าจะว่าอยู่ไส
อืม
แม่นบ่แม่จอน
อืม
จักอยู่ว่าเมืองชลอยู่แถวใด
บ่เคยไป
ห่าน โอ้ย
เราเป็นน้าบ่าวของบ่าวเท่เด้
แม่นๆเบิ่งดูหน้าเพิ่นคือกันกับบ่าวเท่บ่
โดย น่านะคือ
แม่บ่าวเท่
อะไร
คือบ่
น่ะเป็นเอื้อยของเพิ่น
โดย
เพิ่นน่ะเป็นน้าบ่าวบ่าวเท่
เรารอกลัวบ่าวเท่บ่คือว่าบ่าวเท่รอกลัวเราเบิ่งดูอันนั้นเพิ่นม่วง
อ้าวสิบ่รบกวนแหละ มื้อหน้ามื้อในสิมาดินนำใหม่เด้อ
นี่ หน้าละขาวเติบ
เอ้าเราเป็นน้าบ่าวบ่แม่นเป็นหลานเนาะ สร้างเว้าแม่จอนกะ
โอ้นะพี่น้องถือสาสว่างกับ
เอ้า ละขาวเติบบ่ได้
โอ
ไม่จ้อนเลยเนาะว่าลิ้นว่าหัว
โดยเราเกิดก่อนบ่าวเท่บ่าวเท่น่ะเกิดนำหลัง
โดย แม่น
<laughs>
เอาจัดเนาะ
เมื่อก่อนเลยแม่จอนเด้อสบายด
โดยสีบายดีสวัสดี
สวัสดี
พ่อเฒ่าไผหญ้าใส่บ่ได้พ่อเฒ่าอะ
นี่ก็ผู้ข้างมันบ่มีคนอ้ยู่
โอ
เฮ็ดไปแล้ว
ไผหญ้าใส่คักแล้วเนาะเย็นก็เย็น แต่เวลาร้อนนี่คักได้ไผหญ้าสังกะสีบัด มันร้อน
ได้สิดำไม่บ่
ประมาณ2 ทิศ
เด็กก็คือกันในที่น้าเบื่อหนูสิขึ้นไปน้ำมันอยู่
ของเจ้ายาวกว่าแม่ของเฮายังบ่ส่ำนี้
บอก
อันนี้ยาวกว่า ถ้าว่าถ้าใส่ปุ๋ยน่ะสิได้ดำอยู่ถ้าบ่ใส่นี่พุ่นแหละ2 ทิศ3 ทิศพุ่นแหละ
ก็มันง่วงก็มากินอยู่ๆก็สิบ่นั่นดอกอยู่
โอ้งัวกินเรื่อย
สาว
คือแม่งเปลี่ยนกันบ่นอนหัวแรงเจนนอนตอนดึก
คืนวานนี่ก็
กลางคืนก็ยังมีบ่
เขาบ่ให้กู
ทางบ้านเฮาบัดเบิ่งแต่ กลางเว็นเด้
จำนี่จะกับพ่อแม่กับบ่เฮ็ดลามไม่ได้นี่มันยังบ่อยู่มันยังหมุน
มันก็ยากแหล้วเนาะกลางเว็นก็เฝ้ากลางคืนก็เฝ้า
คืนก็บ่ได้นอนบ่าย2บ่าย3ก็ยังหลับกิน
ยังหลักกินอยู่ได้เจ้าก็ยามนอนเจ้าก็อยากนอนเลยก็บ่เฮ็ด
อืม ถ้าว่านอนแม่นอนอยู่เตียงนี่บ่
โดย
แน่นอนอยู่สิ
มันแล้ว
โอ้เฝ้าคักเฝ้าแน่อีหลีเนาะ
แต่นั่นก็ยังผู้เมื่อมันมากิน
ตะกี้นั่นว่าแม่ตาวิวจะนอนนี่
เออ
นอนเลยบ่อยนอนแล้วมันบ่มีไผยาน
เออแม่ได้จอนว่าบัดงามเนาะ
ค่ำกลางคืน โอ้ยงามตายจังเลย
<laughs> บ่ทั้ง
ตัวแห้งกันเนาะแม่เจอหนูดังไก่คือ
<laughs> บางเทื่อมีคนบ่หวังดีผู้บ่าวผู้แพ้วหอยมาจอบลอยเนาะ
เอานั่นแหละลังเทื่อหมู่บ่วังดีก็เมาเด้ลังเทื่อหมู่ขึ้นไปข่มขืนนั่นแล้วก็หมู่ฆ่าก็แล้วแหละ
แม่น
โจรกับโจร
บ่มีเงินมีคำมายันเพิ่นฆ่าเพิ่นแกล้งเนาะ
หลายครับ
เฮาไปบ่มีถูกยากก็เฮามียังว่าจะให้ก็ไปโลดนี่
โจรหลายครับ สาวว่าผู้เขาว่าผู้สาวนอน ไปได้ไหน
แล้วแม่มานอนมันเนี่ยเพิ่นมานอนอยู่พุ่นมันบ่มีไผลูกเอ้ย
เอ้า
อืม
อยากได้ลูกคืออีกว่าจะขึ้นมานอน
บ่แล้วลูกเอ้ยเองยังบ่อยากให้เอาแล้วทุกข์ยากยาอยู่ไปแม่ว่าจำทุกข์จำยากแน่
ถ้าขึ้นมากับปรับไม้ใส่โทษเขาให้เขารับผิดชอบแล้วว่า
อืม
หากินไปชื่อมือชื่อเว้นไปละยาก
โดย
เนาะไปจอด ไปจอดเปิดพี่น้องเอ้ย
เอามามันก็ผมเป็นคนประโยชน์ยังไงทองผัวก็
<laughs>
รุ่นก้อนน่ะก็ถือพาได้3 เดือนกับเขานี้ปะ
โอ้
อ้าวบ่แม่นพ่อเดียวกันบ่จ้ะ
บ่ได้
คนละพ่ออันกับน้องตูบน้อง
น้องแดงนั่นคนละพ่ออันนี้นั่น
อืม
ทองเลยน้องเนี่ยพอเดียว
เอาผัวเพิ่นหนีปะ
เออ เดี๋ยวว่า3 เดือนแต่ว่าเพิ่น
อืม
คนนี้ปะลงภาคใต้
อืม
จึกหนวกเหย้ามูแล้วลูกเอ้ยมูหนัวไปก็ไป นี่ได้จ้ะ
แม่ก็เลยไปหาเอาผัวอีกบัดนี้
บ่ เองจะมายาแล้วก็มันนี่ก็มันบ่
อ้าว บ่ใช่แล้วก็ยังน้อยอยู่
อุกใจนำเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใดบ่อยากเอาน่ะ
อุกใจน้ำเพิ่นลูกเอ้ย
อืม คันว่าเอาก็แม่ยังเป็นห่วงคือเก่าบ่คันสมมุติว่ามีครอบครัวนี่
อ้าวเป็นห่วงคือบ่ โอ้ยบ่มันเว้าไปเที่ยง
10 กว่าปียังบ่ปะ
ครับ จองบางลิ้นไก่นะบ่ได้มีปานนี้
เออแต่เพิ่นอายุ
แต่อายุ10 ปลายปีหากระดาษปากได้นี่จึงได้เอาผัว
แม่ก็จนว่าปากกึกพู้นแหละเนาะ
เด็กก็จะว่าปากคือจะว่าไปดูหมอดูหมอไปเฮ็ดเบิดกูยิงกูยางลูกเอ้ย
อืม ไปดูหมอเพิ่นก็ว่าสิปากได้อยู่บ่ตอนนั้น
ได้ก็ว่าบาง 15 16 ปีปากได้แต่ก็แม่นได้ดีแม่นก็เพิ่นเห็นบ่อยู่คนเราใบเชียงกันฮะ
อ๋อ ก็แม่นความเพิ่นดีเนาะ อืม อืม
ตะกี้มันปากไปได้
อืม
กับมันบ่เคยตอบเคยโต้บ้านเมืองบ่มันบอกแต่ว่าคนอื่นคนเฮือนเองคือกัน
แบบว่าไว้ได้ก็นั่งซื่อๆ
ว่าแล้วก็จู่ๆกับมันให้แฮะกับมันให้แต่มัน
ยอมเบิดหับเบิด
ทางไงมันก็ไปแล้วแบกเขาแบกเขียมคือมันเล่าแล้วเข้าปากเข้าโคกก็ปุ๊บ
เออใครอยู่กับหายแต่แบกเสียมไปหาอยู่หากินกันหายแต่ลืมตื่นทางเคยบ่วงแตกเบิดเลย
คันเวลาให้หมู่เบื่อหน้าหมู่แล้วแม่นหนีเอง
อย่างนี้เองลูกไปได้
แต่ได้แล้วเนาะในจอด
บ่ตอบไผอีก
บ่ตอบไปอีก
อื
ใครอยู่แบบนี้
เอง
ม
ให้หายชูมือ
ว่าเขาว่าคนให้ก็หมดว่าเพราะว่าเองใจเองก็จิกระนิ่งผู้เดียวนี่แหละ
<laughs>
อันนี้ได้ลูกเอ้ย
ผู้อื่นหายห่วงแล้ว
ผู้อื่นหายห่วงแล้วมันน่ะรีรอนะ
เออ
ตีแลเนาะลูกเพิ่น ถึงวัยสิใหญ่ก็ยังเป็นลูกคือเก่า
โอ้ย
คนอื่นมันก็เอาตัวรอดเนาะ
ตัวอื่นมันก็เอาตัวรอดแค่นี้มันน่ะจี หัวยาแล้วลูกเอ้ยว่าอยู่กับเรามีเรื่องมีจังอยู่น้ำกันนี่แหละ
ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นมีลูกชายสองคนเด้ ถ้าลูกเพิ่นอันใหญ่มากก็คือสิเบิ่งแม่
ยังใครได้มีผู้ชาย ได้กับลังเกียจไปแล้วบุดีเก่าอีกแล้ว
แม่นอยู่แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
ในก็เว้นน่ะเว้นกรรม แล้วมึงยิงกับลังเกียจมันจอกมันทางมาก็เว้นอีกคือเก่า ตัวไรกับบุดีจักอย่างลูกเอ้ย
แม่นความเจ้าอยู่มีแต่แนวยาก
มันจะยาก
เว้นแหละมันทางมากก็ได้ลูกได้หลานแพร่ไปอยู่น้ำลูกน้ำหลาน
เบิด <laughs>
<laughs> เออเนาะยังดีกว่าอยู่น้ำพี่น้ำน้องอยู่ได้อยู่น้ำลูกน้ำเต้าผู้เจ้าเออ
นั่นแหละจังหวะ
คนในบ้านนั่นเด้แต่ก็มาทาง
แต่มัน
มีลูกมีหลานเต็มเรือนเต็มชาติ
แต่ว่าบ่เอาลูกเอาผัวก็สมมุติว่ามันเจ็บมันจุกอะ ลูกมันก็สิจักย่ามจะปากแต่ว่า
แม่น
จำเป็นเนี่ย ไงไปกับมีครอบครัวมันเลย
จากเมื่อก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
แม่นสบายดีเด้อแม่ใหญ่
กินน้ำใหม่อีกเนาะ
อันนี้น้องกันใหม่เด้อ
โดย
มาเล่นน้ำแม่ใหญ่เนาะ
โอเค เนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาทางแม่จรและก็แม่ใหญ่เพิ่นเนาะ
ว่าอย่างไรก็พอได้หัวเนาะ
จริงไม่กี่หาหาบ้านหาของ
ดีอกดีใจเนาะ มาทางแม่เฒ่าเพิ่นก็เว้าเรื่องแม่จรสู่ฟังเนาะ
ว่าเฮามันยัง
แม่จรเพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่า
หมูนอนบ่หลับ
คือแบบใหญ่แล้วมีครอบครัวแล้วเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงเพิ่น ก็คือทุกคนเห็นแหล้วเนาะ แม่จรว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็คือตามที่ทุกคนได้แบบ YouTube ได้นำเสนอไปเนาะ ชีวิตแม่จรว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เป็นคนแบบบ่ว่าสิทุกข์สิโศกสิเศร้าส่ำใดก็เสมอต้นเสมอปลาย ก็คือเราเห็นน่ะเนาะ ในคลิป บ่ว่าจะในคลิปหรือนอกคลิปก็แบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายสิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี